เลย
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้
หายไปนานเชียว
เรา ใช่ที่มันจะ
ใช่
สุ่มอาวุธให้เรา
สุ่มอาวุธให้เราแล้วเราก็ต้องมาฆ่า
ใช่
สู้กัน
ล้างฟันกัน
มาฆ่าฟันกัน
ใครฆ่าได้เยอะสุดก็เป็นอันดับหนึ่งนะคะนี่มานี่นี่
ยิงแม่ง
พี่พบคำ
เลยยิงเลย
เอ้ยเอ้ยทำไมผมกดใช้ skill อุ้ยแหลกมาก โอ้โห
ใครอยากเล่นก็อยู่ใน Roblox
ใช่ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกัน
ใช่ เผื่อวันหนึ่งอาจจะเจอพวกเรา
ใช่ เราก็ชอบ
เฮ้ย ไม้ครับ
โอ้
นี่ ไม้ครับ
ย
มีดู
มาผิด โอ้ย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 มา นี่กระเด็นไป นี่คืออีหยัง
นี่มันเป็นตัวปลอมพี่ฮัท
โอ้ยปะ
โอ้ย ทำไมหัวโตงั้นน่ะ
แล้วฆ่าคุณ
เอ้ย
โอ้
กระบอง
ย
นี่ อุ้ยชักแงกแงก
คือกระบองของใครดู
จริงเหรอ
น่าจะใช่นะ
เฮ้ย
ไปก่อนไปก่อน
โอ้ย ตีไม่โดน
ต้องเอาตัวขวด
เดี๋ยวพี่จะฆ่าคนที่มันช็อต
เออ
อยากช็อตมาก ช็อต โอ้โห
อุ้ยไอ้นี่เก่งอ่ะ
เอามาก อุ้ย มีทีกี่ นี่
ตีกี่
หัวแตก
ระเบิดระเบิดระเบิดตีกี่โอ้ของดีของดี
นี่
โอ้ย
โอ้ย นี่มัน
โดนประตูหนีบ
ทำอาหารครบ100 ครั้งนี่หว่า ได้ skin
โลทอง
ไม่ใช่กระทะทอง
อ๋อนี่
ระวังรถด้วย
โอ้ ยมาดินี่นะจ๊ะละจ๊ะละแปะนี่
no no ไม่
โอ
นี้่
ยโดน
ข้ามถนนดีๆ เฮ้ย ดาบล่องหน
เฮ้ยดาบของคนกากอะ ดาบเนี่ย
อากาก
ก็แพทบอกว่าก็คุณ
ดูเห็นพี่ฮัทนะ
ดาบล่องหนใช่ไหม
ดูเห็น
ได้ นี่ เอาไปเลยไดโนเสาร์
โอ้ เอาระเบิดระเบิดจังโก้
โอ้ ตาย มันใช้ได้อีกไหมเนี่ย เอ้ย ใช้ได้อีก อยู่ไหนแล้ว เดี๋ยวจะบึ้มให้แหลก
แหละ
เอ้า ทำไมเหลือกันแค่2 คนเลยเนี่ย
มันอยู่ข้างล่างกันหมด
ก็เขาอยู่ข้างล่างกันหมดอ่ะ
เอาเหรอ
มันโดนระเบิดพี่ฮัทอ่ะ
เออ
ไม่
ล่วงหมดเลย
น่าทำเลย
อีฟรี อยู่ไหนกันวะ
เตรียมตัว0,000ได้เลย
โอ้โหโห
โอ้ ไม่โดนแน่ โดนเอง นี่
จับ
ถูกค่ะ
บอกเลยผมนี่เก่งที่สุดในปัตตภีโลกค่ะน้องๆ
ไหน ขอลองฝีมือหน่อย
มาดิมาดิ
ฮึบ
ไหนอะ
สู้กัน
อยู่ข้างบนอะ
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่ง
พัดกับพลอยอยู่ข้างล่างใช่ไหม
เอามาสิ ใช่พี่อยู่ข้างล่าง
ไหนอยู่ไหนกัน
โอ้ ใครฆ่าเราหน่อย
มาเลย
โอ้ดาบดำ
เอ้ย อู้
อย่างดี
อู้
ของดี
อะไรเนี่ย เสกอีหยังมา มา
ไม่โดน
ก็ไม่อยากจะโม้มากว่าเด็กๆมันเก่ง
ไม่ผม <laughs> เลือดพี่มันเหลือน้อยแล้ว อีตูเป็นไรอะ
ฮะ
ทำไมกระตุกอย่างนั้นนะ
โอ้โอ้
นี่
ปิ้ว
เลือดเหลือ3เลย
เอาไป เรียบร้อย โอ้ย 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 ชักกระตุก โอ้ อยู่ไหน นี่ โอ้ย โอ้ย ไม่ มานี่ มานี่ มานี่
มา
เอาทำไมหนีอะ
เฮ้ย
ตั้ม
เฮ้ยทำไมมันไม่ป้องกันอ่ะ
หมัด superhuman
ทุกคนล็อก
อ๋อโดนดูดวิญญาณไหม
โอ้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 
เฮ้ยนิวเคลียร์ อุ
โอ้ยทุกต้ายสงบศึกเลยทุกอย่าง
ย โดนดูดกระชากวิญญาณ
กระชาก
กระชากใจ
กระชาก
กระจุกจิต
โอ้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 ย่
มา นี หัวแบน
มา
กระตุกจิตใจกระชาก
ถ้าอยากเจอของจริงงั้นใช้นี้เลย
โอ้โอ้
อ๋อรวมพลังลมปรา <laughs> นี่ไม่มีทางจัดการได้หรอก
โถเฟสนี่โหดนะไม่เอาอย่า
ทำไมโทเฟสตีมันไม่ได้
เอ้ย
ผมคือไมครับ
โอ้ไม่ไม่ไม่มาผิดเกมแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวมาพี่กิฟ
ผมเก่งนะครับโอ้ไม่
สุดโอ้
ไปเริ่มเลย
ครับนี่ เท่สุด ด่านนี้นะครับมันก็แบบยังไง
มีแต่ความวุ่นวายโกลาหล
ใช่มีแต่ความวุ่นวายเต็มไปหมด โอ้โห เรียบร้อย มานี่ผมจะจัดการอีนี่ ตายซะ อ่ะ
ใครอยู่เฉย
อุ้ย อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใครมา
เฮ้ย
ตัว
ตายเลยพ่อ
แต่งตัวคล้ายๆโอ้
โอ้โหผมวาร์ปเข้า
อันนี้
วงอุกกาบาตเฉย
โอ้ไปไปไปเอ๊ะโอ้โอ้
นั่นเลยนั่นเลยเอาไปเอาไป
อยู่ใน UFO ก็ไม่ปลอดภัย
<laughs>
ไม่ปลอดภัยหมดเลยที่ไม่แปลก
โอ้ชิต นี่ ตายไหมตายไหมตายไหมไม่ตายไม่ตายไม่ตายกันหรือ
กระเด็นเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คนมันเป็นคนมันเป็น
ใจเย็นใจเย็นอุ้ยเครื่องพังแล้ว
โอ้โหบอกเลยวันนี้ผมคิวยาก
ไม่หนำใจวงใหญ่ไปเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครเนี่ยใครไม่เอาไม่เอาโอ้โอ้
ไส้มันได้จนไส้คนหนัก
ใครที่มีอาการเวียนใครที่มีอาการเวียนหัวนะครับ
ก็ไม่แปลก
แนะนำให้ ข้ามตรงนี้ไปตอนนี้นะครับผมไม่อยาก
ใช่แล้ว โอ้ยตาย
วางระเบิดใครไม่ได้เลยเพราะมันมีระเบิดทุกที่
เยอะมาก ด่านนี้เป็นด่านที่แบบ
แล้วอีนี่โอ้โหตายตายตายตุ้ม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 ฮ่าฮ่า
หายไปไหนกันหมดอ่ะ ไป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 ถ้าเอาเสก
นี่
อุกกาบาตน่าจะดีกว่า
เฮ้ยรถถังโซเวียต
ว้าว
สเว
แต่ยังไงก็ไม่พ้นโอ้ผมเริ่มไม่ไหวแล้ว ผมเป็น
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อน
S ผมจะฝ่าฝูงอุกกาบาต
คือตากล้องคือเขาชอบเอส
ใช่เขาชอบเอส
เขาเลยดีใจที่เขาได้
แต่ตอนนี้ S เป็นโดนัทไปแล้ว เพราะโดนต่อยโดย